สวัสดี สีเหย เวลาจะนำเสนออะไรอะระวังนะ ไม่ต้องมายุ่งนะครับ เรื่องวงการพระเครื่อง เดี๋ยวจะรับไม่ไหว เข้าใจปะผมจะบอกให้นะ วงการพระเครื่องอะเขาออกจากวัดอะสามร้อยเก้าสิบเก้าถูกต้องปะเสร็จแล้วปุ๊บตูมเนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าคนที่เขาศรัทธาเนี่ยเขาก็จะเอาใบจองไปบวกนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อไม่ซื้อพอใจไม่พอใจ ก็แล้วแต่คุณ ถ้าคุณอยากจะบูชา คุณไปบูชาที่วัดเลยนะครับ ไปที่วัดไม่ต้องมาซื้อที่นี่นะ แล้วก็บอกให้เลยนะสำหรับที่นี่เนี่ยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่บาทเดียวนะครับ สิ่งที่เห็นคือพุทธคุณครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นน่ะอีดอกทอง อย่าพยายามนะ เดี๋ยวเจอกันที่สกล เข้าใจปะอยู่จะตบมือให้หน้าชาเลยอีดอก รู้จักกูวะกูไม่เหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นน่ะจะแฝงวงการไหนอ่ะก็ให้รู้จริงหน่อย เข้าใจปะอีช้างเย็ด กูจะเอาสกกระเบือเนี่ยทิ่มพริกแล้วทิ่มหีมึงอ่ะรู้ป่ะอีสัตว์ อย่าทะลึ่งหน้า เข้าใจว่าโมโห แต่ถ้าอยากจะแฝะก็แฝะให้มันดีๆหน่อย มีเหตุผลกว่านี้หน่อย เข้าใจปะส่วนเรื่องที่มึงบอกว่าบุญโอนเข้าวัดอ่ะ กูไม่ยุ่ง เข้าใจปะจะโอนให้ใครให้อะไรยังไง กูไม่รู้ ลุยกันเลย กูไม่เกี่ยวข้อง เข้าใจปะกูหยุดนิ่งมานานแล้วนะ เพราะกูสงสารมึงนะไอสัตว์เดี๋ยวจะตายไม่ดี เข้าใจปะฮะช้างเย็ด ระวังสีเหย เดี๋ยวจะโดนเสยหี เข้าใจปะ